สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เนาะมาพบกับช่องจ้าจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้จ๋ามีแนวทางมาฝากก็คือว่านะคะ วันนี้ เมื่อคืนนะคะหลังจากที่ไปรับหลานชายนะคะ มาจากที่โรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้น้องได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วเนาะ จ๋านะคะ ไม่อยากจะบอกเลยว่าอะไรมันจะประจวบเหมาะขนาดนั้นนะ ซึ่งนะคะเมื่อคืนเมื่อวานนะคะ จ๋าก็ไปเยี่ยมน้องตอนเช้าใช่ไหมตอนบ่ายพ่อเขาไปนะคะ อันนี้จ๋าเป็นอานะคะอาของหลานเนาะแล้วคราวนี้ จ๋าก็ไม่รู้นะว่าด้วยความอะไรหรือเปล่า ระหว่างที่เดินอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมกับ พี่ชายของจ๋านะคะ นั่นก็คือพ่อของน้องนะคะน้องของหลานนั่นเอง ตรงบริเวณห้องเขาเรียกว่าห้องอะไรห้องเอ็กซเรย์อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ระหว่างที่เดินน่ะมันคราวนั้นน่ะมันเป็นตอนกลางคืนด้วยนะ แล้วคราวนี้จ๋าเดินมาแล้วมีเสียงตุบ ตุบระหว่างจ๋ากับพี่อ่ะเดินกันอยู่นะจ๋าก็ตกใจนะคะว่าเอ้าเสียงอะไรอะไรประมาณนี้ แล้วคราวนี้นะคะ ก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะแล้วคราวนี้เนาะจ๋าก็ พาพี่อ่ะไปหาหลานนะคะ แล้วคราวนี้ ไปเดินผ่านไปที่โรงอาหารนะคะ ไอ้ด้วยความที่จ๋าน่ะมันก็ชอบเป็นคนปากไวนะคะ ประมาณนี้นะจ๋าก็เลย พูดอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แล้วคราวนี้ ก็ไปเข้าไปหาหลานนะคะ เข้าไปหาหลานแล้วตอนแรกอ่ะพี่ชายกับแม่ก็บอกว่าจะไปไหว้ศาลอะไรนี่แหละนะคะจ๋าก็ไม่ได้สนใจอะไร แล้วคราวนี้ตกมากลางคืน ก็คือว่าหลานออกจากโรงพยาบาลนะเมื่อวานไปรับมาตอนเย็นนะคะ 4 โมงเย็นเนาะ คราวนี้ ก็ ลักษณะเนาะก็คือว่าต้องฉีดยานะคะ น้องอ่ะไม่ได้อยากกินนะคะ เนื่องจากเป็นช็อกเบาหวานนะคะช็อกน้ำตาลกรดน้ำตาลในเลือดสูง ต้องฉีดยาประจำนะคะ ฉีดเองนะคะ แล้วคราวนี้นะคะ ไอ้ ด้วยความที่จ๋าก็ พูดไวอะไรประมาณนี้นะจ๋าก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วเมื่อคืนนะคะฝัน เช้ามาจ๋าก็นั่งนึกอยู่ว่าจ๋าฝันอะไร แต่จ๋าว่าจ๋าฝันได้เกี่ยวกับตัวเลขแล้วคราวเนี้ยจ๋าก็คิดคิดคิดเท่าไหร่ก็ไม่ออกจนนะคะ จนแบบว่า มันนั่งนึกดีๆนะคะ ในเรื่องราวความฝันนะ ก็ฝันนะคะว่า ได้ไป ที่ไหนสักแห่งนี่แหละ ได้ไปที่ไหนสักแห่งแล้วคราวเนี้ย เมื่อครั้งก่อนๆเนาะเมื่อคราวก่อนน่ะ จ๋าฝันนะคะ ว่าเขามาให้หวย แล้วคราวเนี้ย ได้เต็มๆเหมือนกันแล้วคราวเนี้ยนะคะฝันว่า ด้วยความปกติที่จ๋าเคยทำงานอยู่ที่โรงงานเนาะจ๋าก็จะแบบว่า ชอบเสี่ยงโชคแบบซื้อเบอร์อะชอบซื้อเบอร์ทองอะไรประมาณเนี้ย เมื่อคืนนะคะเขาก็บอกนะคะบอกว่า จ๋าได้ทองจ๋าบอกว่าได้มาจากอะไรเขาบอกว่าจ๋าซื้อ หวยไว้จ๋าบอกว่าซื้อตัวไหนล่ะอะไรประมาณนี้เขาก็บอกว่าจ๋า ซื้อ2332ได้ทองนะคะเจ้าแรกเลยโอ้ได้สร้อยมาแบบเส้นใหญ่เพราะว่าเมื่อวานเองจ๋าก็บอกแม่ว่าเดี๋ยวจ๋าซื้อทองให้ ซื้อทองให้เป็นของขวัญปีใหม่แม่บอกไม่เอาอะไรประมาณนี้แล้วคราวนี้เมื่อคืนนะคะจ๋าก็ฝันว่าจ๋าได้ทองนะ เจ้าแรกได้ทองนะคะจ๋าก็คิดอยู่ อ่ะแล้วมันออกอะไรจริงๆอะไรประมาณนี้แล้วอีกพักนึงก็มีคนโทรมาบอกว่าให้ไปเอาทองด้วยนะเพราะว่าจ๋าถูกหวยจ๋าบอกอ้าวจริงเหรออะไรประมาณนี้ อ่ะมาดูนะคะตัวเลขนะพอเมื่อคืนฝันใช่ไหมวันเนี้ยเต็มเต็มเลยนะคะเมื่อคืนฝันวันนี้ก็ เขามาขายลอตเตอรี่จ๋าก็จัดได้เลยนะคะเดี๋ยวจ๋าให้ดูเลยนะคะว่าจ๋าซื้อจริงไหมจ๋าได้จริงไหมก็ด้วยความที่ว่าอยากให้เพื่อนๆได้โชคด้วยนะคะก็เลยจัดมานะคะนี่ บอกเลยนะคะลอตเตอรี่นะคะตอนนี้แพงมากนะลอตเตอรี่แพงมากนะคะ ถ้าใครซื้อแบบชุดนะ ขายแบบชุดนะคะ ใบชุดละ220 บาทชุด2ใบนะคะ220 บาทถ้าเป็นชุดถ้าเป็นใบนะคะเหมือนอย่างของจ๋าเนี่ยมันไม่ใช่หวยชุดใช่ไหม ไม่มี80นะ confirm นะคะไม่มี80เดี๋ยวจ๋าให้ดูก่อน เนี่ยทั้งหมด 4 ใบ เพื่อนๆดูนะคะทั้งหมด4ใบใบละ100นะคะเลข3ตัวหน้าจะไม่เหมือนกันเลยสักใบเพราะ นะคะมันเป็นหวยแบบหวยชุด อ่ะจะแพงมากนะคะอันนี้ confirm มาแล้วนะคะอันนี้จะเป็นตัวเลขของจ๋านะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่หรือไปลุ้นโชคนะคะก็คือว่า เขา confirm มาว่าถ้าเป็นแบบที่จ๋าซื้อเนี่ยจะใบละ100 บาทไม่ใช่แต่ก่อนอะถ้าใครซื้อนะหวยชุดจะใบจะชุดละ2ใบเนี่ยจะ200ใช่ไหมแต่ตอนนี้นะคะชุดหนึ่งนะคะจะ200 220 บาท240 บาท พูดผิดอีกแล้ว240 บาทนะคะ confirm เมื่อเช้านะคะ ชุดละ240 บาทใบละ120ใบละ120นะคะชุดละ240 บาท แล้วนะคะถ้าเป็น แต่ก่อนถ้าจะเป็นแบบธรรมดาจะใบละ80แต่ตอนนี้เป็นใบละ100ถ้าเป็นชุดจะจากใบละ100จะเป็น120ก็ชุดละ240 บาท อันนี้ confirm มาเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นนะเพื่อนๆก็ใครนะคะที่ หาซื้อลอตเตอรี่อยู่นะตอนนี้ก็ มองหาแล้วก็เอาไปลุ้นโชคกันดูนะคะ ตัวเลขที่จะให้ไปในวันนี้นะคะก็อยากให้ได้โชคเหมือนกันหาเงินนะคะ เที่ยวปีใหม่จัดได้เลยนะคะลองดูนะเพราะว่า งวดนี้นะคะมันเป็นเลขส่งท้ายปีแล้วนะเดือนนี้ก็หวยออก3ครั้งนะคะหวยออก3ครั้งเดี๋ยวจ๋ามีโชว์ จ๋าเชื่อนะคะว่าเพื่อนๆนะคะคนไทยนะคะทั้งหมดเลยนะคะ อยาก ให้จ๋าหามะขามหมู โอ้เห็นไหมอันนี้จะเป็นโอ้ยแสง เดี๋ยว แป๊บนึงนะคะ ตอนนี้หลบแสงหน่อยอันนี้จะเป็นมะขามหมูนะคะที่จะไปซื้อมาทั้งหมดนะ5กิโลเป็นมะขามหมูจริงๆของประกายทองระดับความหวานนะคะ 100% นะคะเพราะจ๋ากินมานะคะอันนี้นะคะจะเป็นมะขามหมูฝักไม่ค่อยสวยหรอกเนาะแต่จ๋าก็ไม่ได้เอามาขายนะคะแต่จ๋าเอามาให้เพื่อนๆดูเฉยๆ เนี่ยจะเป็นมะขามหมูที่ จ๋าไป ดูที่ตลาดมานะคะแล้วก็ยืนดูเขาคัดเลยนะคะ <laughs> อันนี้มันไม่สุกแหละเอ้ยมันไม่หมูแล้วมันสุกแหละ ก็ ถ้าพูดถึงความหวานนะ 100% เลยนะคะ ฝักก็จะประมาณนี้เนาะ มันก็จะไม่ฝักใหญ่เท่าไหร่ เราจะหาหมูแกะให้ดูก่อน เพราะว่าเล็บจ๋าไม่ได้ไม่ไอ้นี่เนาะ อันนี้หมูนะ หมูจริงๆ แกะเลย เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าแอบแกะ คือว่ามันแข็งนะตอนแรกจ๋าต้องใช้มีดอะ มีดช่วยแกะเพราะว่า มันจะจิกเล็บ เดี๋ยวเพื่อนๆจะว่า เนี่ยเอานะคะ มะขามหมู แกะไม่ค่อยออกตรงเนี้ยมันติดอ่ะ ออกแล้ว เพราะว่าจ๋าเจ็บเล็บนะคะ นี่นะเป็นมะขามหมูนะคะ เอาซื้อมานะทีแรกว่าจะเอามา ขาย แต่เพื่อนๆคงไม่อยากกินหรอกเพราะว่ามันเป็นหมูที่แกะยากนะแต่หวานมากนะแล้วก็ฝักก็จะประมาณนี้เอง จะประมาณนี้นะคะ จะไม่ใหญ่ไม่ยาวนะคะเพราะว่ามะขามหมูอ่ะถ้าเราเลือกดีนะคะ ก็ซื้อกับเจ้าที่เราไว้ใจได้ จะได้ของดีนะ ซื้อมาทั้งหมด5โลนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขออยากให้เพื่อนๆนะคะคนไทยทั้งประเทศเลยไปหาซื้อเลขนี้ไว้นะคะ ได้โชคแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ